เข้ามาก็เจอส่วนของห้องโถงกันเลยนะครับเป็นห้องใจกลางตัวบ้านครับก็ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับท่านผู้ชม เป็นห้องโถงตัว L นะครับตรงนี้ก็ สี่นะครับยาวหกเมตรห้าสิบนะครับในส่วนของโถงด้านหน้านะครับ ยาวหกเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลวดลายสไตล์หลุยประมาณนี้นะครับ ตรงกลางก็มีโคมไฟแขวนนะครับ หลุมก็ลึกอยู่ที่ประมาณนะครับ รวมทั้งสอง step เลยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับ ตก step ละสิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับ ตกแต่งด้วยมุมนะครับสไตล์หลุยนะครับเป็นฝ้าหลุมสไตล์หลุยนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับที่สามที่สี่นะครับจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ detail เดียวกันนะครับ detail เดียวกันครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดโคมไฟในส่วนของโถงทางเดินนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ดูมุมตรงข้ามประตูกันสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟห้าโคมนะครับ ผนังก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีสว่างครับสีขาวนมนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเทาอ่อนๆนะครับ ชักโครกวันพีซนะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องสีเทาอ่อนๆนะครับลายไม้ลายหินธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฉากกั้นระหว่างโซนแห้งโซนเปียกนะครับเป็นฉากปูนนะครับ โซนเปียกก็มี hand shower ให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมตรงข้ามประตูของห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นรายละเอียดของห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ สามารถนำโต๊ะรับประทานอาหารมาวางตรงนี้ได้นะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ยาวเก้านะครับ กว้างสามนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟมากมายเลยนะครับ ซาลาเปาตรงกลางดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับที่ผมพาเดินชมตอนอยู่ด้านนอกนะครับ เคาน์เตอร์ตรงนะครับขนาดก็กว้างเท่ากับกระเบื้องเลยนะครับหน้าเคาน์เตอร์ก็หกสิบสูงแปดสิบนะครับ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับตามขอบก็ตกแต่งให้ดูสวยงามด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ เตาแก๊สนะครับ top เคาน์เตอร์ก็ประกอบด้วยเตาแก๊สซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับที่พักจานหนึ่งที่นะครับ ที่พักจานหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงหน้าต่างของห้องครัวนะครับ ติดตั้งมูลี่โดย เอส อาร์ ผ้าม่านครับมีสองช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับติดตั้งมูลี่ในส่วนของห้องครัวนะครับ หน้าเคาน์เตอร์นะครับก็ประกอบด้วยบานซิงค์คู่บานซิงค์เดี่ยว ถังแก๊สนะครับแล้วก็บานซิงค์คู่นะครับเอาไว้เก็บข้าวของนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ Channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาอยู่หน้าบ้านของ คุณครูสมใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็เรียกใช้บริการนะครับร้าน เอส อาร์ ผ้าม่านมาติดตั้งม่านนะครับให้กับบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก็เป็นบ้านสวยงามทีเดียวนะครับเป็นบ้านทรงปั้นยานะครับสไตล์ contemporary เป็นบ้านร่วมสมัยนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับเฉพาะตัวบ้านนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าตารางเมตรนะครับในงบประมาณสองล้านห้าแสนบาทนะครับก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็นนะครับสี่ห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็มีเฉลียงทางขึ้นเป็นซุ้มหน้าบ้านนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่สิบเมตรลึกสิบห้าเมตรนะครับถือว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่เลยนะครับขนาดใหญ่ครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินชมนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเล็กน้อยนะครับก่อนเข้าไปดูในส่วนของ ภายในตัวบ้านนะครับส่วนของด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้นะครับตกแต่งด้วยวัสดุ สมัยใหม่นะครับอย่างเช่นหินทรายนะครับสีเขียวขี้ม้านะครับตกแต่งตามผนังแล้วก็ตามเสานะครับ เสาระเบียงนะครับหน้าบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นหินทรายนะครับเขียวขี้ม้านะครับแล้วก็ตกแต่งตัดด้วยบัวปูนนะครับ ปูนปั้นทาสีขาวนะครับ ด้านบนก็เป็นโคมไฟกิ่งนะครับส่องสว่างในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ผนังหน้าบ้านตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งด้วยหินทรายสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ในส่วนตรงนี้จะเป็น ช่องแสงนะครับหน้าต่างของห้องนอนนะครับฝั่งซ้ายขวาจะเป็นห้องนอนตรงกลางจะเป็นโถงทางเดินแล้วก็ หลังสุดจะเป็นห้องครัวนะครับประมาณนี้นะครับ สีน้ำเงินนั้นก็จะเป็นการตกแต่งครับเส้นสายนะครับ เป็นเส้นสายของปูนนะครับแล้วก็ทาสีขาวนะครับ ทาด้วยสีขาวประมาณนี้นะครับ เซาะร่องนะครับประมาณว่าเซาะร่องนะครับเซาะร่องแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีขาวนะครับ ก็จะเป็นบ้านหน้าแคบแต่ตอนลึกมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลึกสิบห้าเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินดูกันสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีพื้นที่รีวิวในส่วนของด้านนอก แคบนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านชุมชนในเมืองนะครับ มีพื้นที่ไม่กว้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นภาพ จากด้านหลังนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับประมาณนี้นะครับจะเป็น ช่องแสงหน้าต่างประตูนะครับ ของห้องครัวนะครับ หลังคาเป็นซีแพคโมเนียสี เทานะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดลงมาจากในส่วนของห้องครัวนะครับก็สามารถขึ้นได้สองทางครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ก็บ้านก็สูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับตรงนี้จะเป็น ราวบันไดนะครับกันตกนะครับของ เฉลียงหลังบ้านนะครับ ก็จะเดินออกมาจากห้องครัวนะครับตรงนี้จะเป็นช่องแสงของห้องน้ำมีอยู่สองห้องนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งของห้องนอนนะครับ ห้องละสองบานนะครับ ตรงนี้มีสองห้องนะครับ ซ้ายขวานะครับมีห้องนอนอย่างละสองห้องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในกันนะครับ ก็ฟังก์ชันแรกก็คือเฉลียงหน้าบ้านนะครับก็กว้างอยู่ที่ สองเมตรแปดสิบนะครับลึกเมตรห้าสิบนะครับบันไดก็มีอยู่ห้าขั้นนะครับ จมูกบันไดก็เป็นจมูกบันไดอลูมิเนียมกันลื่นให้นะครับ กระเบื้องผิวหยาบนะครับปูในส่วนของพื้นบันไดแล้วก็พื้นในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ราวระเบียงกันตกนะครับสแตนเลสทรงกลมนะครับมีสองฝั่งเลยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับนี่ครับ ซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูเฉลียงหน้าบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ประตูตรงนี้ก็เป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับเข้าไปยังส่วนของฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านหลังนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นม่าน เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับ ก็เป็นม่านสองชั้นม่านโปร่งกับม่านทึบนะครับ เข้ามาก็เจอส่วนของห้องโถงกันเลยนะครับเป็นห้องใจกลางตัวบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับท่านผู้ชม เป็นห้องโถงตัว L นะครับตรงนี้ก็ สี่นะครับยาวหกเมตรห้าสิบนะครับในส่วนของโถงด้านหน้านะครับ ยาวหกเมตรห้าสิบนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีช่องแสงมีหน้าต่างนะครับอยู่สองด้านนะครับด้านที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ด้านที่อยู่ฝั่งทางนี้นะครับเป็นด้านทิศตะวันตกของตัวบ้านนะครับ ตามพื้นนะครับก็ตกแต่งด้วยบัวพื้นนะครับ พี วี ซี ครับ ประมาณนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับ ไม่น่าจะใช่ พี วี ซี กันท่านผู้ชมเป็นไม้เทียมนะครับทาสีน้ำตาลครับ ก็ขนาดอยู่ที่สิบเซนครับพื้นก็เป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ หกสิบคูณหกสิบนะครับลายหิน อ่อนนะครับประมาณนี้นะครับก็ทุกฟังก์ชันเลยนะครับยกเว้นในส่วนของห้องน้ำกับห้องครัวนะครับ ด้านบนนะครับในส่วนของโถงตรงนี้นะครับเป็นโถง living area นะครับ ขนาดสี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับก็จะมีในส่วนของโคมไฟนะครับมีห้าโคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวไลท์สี่นิ้วนะครับแล้วก็ซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับถัดมาจะเป็นโถงทางเดินนะครับ โถงทางเดินจะมีในส่วนของฝ้าหลุมสองสเต็ปนะครับไม่ใช่ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ก็ลวดลายสไตล์หลุยประมาณนี้นะครับ ตรงกลางก็มีโคมไฟแขวนนะครับ หลุมก็ลึกอยู่ที่ประมาณนะครับ รวมทั้งสองสเต็ปเลยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับ ตกสเต็ปละสิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับ ตกแต่งด้วยมุมนะครับสไตล์หลุยนะครับเป็นฝ้าหลุมสไตล์หลุยนะครับ ตรงกลางก็มีซาลาเปาแล้วก็โคมไฟแขวนอยู่ หลังสุดนะครับโถงตรงนี้ก็ลึกอยู่ที่สิบสองเมตรนะครับนี่ครับและกว้างประมาณสามเมตรนะครับ ซ้ายมือมีสองห้องขวามือมีสองห้องเป็นห้องนอนครับฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำอยู่สองห้องนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราชมในส่วนของห้องนอนห้องนี้กันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับห้องนอนก็มีประตูลายโมเดิร์นขนาดแปดสิบสูงสองเมตรนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับ มีช่องแสงอยู่สองด้านครับบานกระทุ้งกับบานเลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นม่านของ เอส อาร์ ผ้าม่านอีกแล้วนะครับม่านกระทุ้งบานกระทุ้งนะครับก็จะมีม่านพับนะครับ ด้านบนก็มีโคมไฟห้าโคมนะครับตรงกลางซาลาเปาแล้วก็อีกสี่โคมด้านข้างนะครับเป็นดาวไลท์ขนาดสี่นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องเช่นเดียวกันห้องโถงนะครับ ทางขอบพื้นก็ตกแต่งด้วยบัวพื้นนะครับ ห้องถัดมานะครับท่านผู้ชมก็ถัดจากห้องที่หนึ่งเลยนะครับสเปค detail เดียวกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าช่องแสงมีอยู่ช่องเดียวนะครับมีอยู่ด้านเดียว ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับสี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับที่สามที่สี่นะครับจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ detail เดียวกันนะครับ detail เดียวกันครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดโคมไฟในส่วนของโถงทางเดินนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ดูมุมตรงข้ามประตูกันสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟห้าโคมนะครับ นี่ครับ ห้องที่สี่ครับห้องนอนนะครับมีอยู่สี่ห้องนอนเป็นถือว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ สเปคเดียวกันนะครับตั้งแต่ประตูไปเลยนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับมีหน้าต่างอยู่ ด้านเดียวสองช่องหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ม่านพับนะครับ มุมตรงข้ามประตูนะครับ พื้นกระเบื้องนะครับ ด้านบนก็โคมไฟห้าโคมเช่นเดียวกันนะครับ เราดูในส่วนของห้องน้ำนะครับมีอยู่สองห้องตรงนี้นะครับ นี่ครับประตูเป็น ยู พี วี ซี ลายไม้นะครับ ขนาดเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับส่วนวงกบจะเป็นไม้จริงนะครับ ด้านล่างก็มีช่องลมให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็น ลูกบิดก้านโยกนะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นรายละเอียดของ ห้องน้ำรวมครับมีสองห้องนะครับถือว่าสะดวกสบายต่อการ ใช้งานเวลาเจอในส่วนของเวลาคับขันช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องแย่งกันใช้นะครับ เข้ามาก็เจอในส่วนของโซนแห้งนะครับก็มี ตู้แขวนนะครับเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับ ถัดขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นกระจกเงานะครับ ผนังก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีสว่างครับสีขาวนมนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเทาอ่อนๆนะครับ ชักโครกวันพีซนะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องสีเทาอ่อนๆนะครับลายไม้ลายหินธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฉากกั้นระหว่างโซนแห้งโซนเปียกนะครับเป็นฉากปูนนะครับ โซนเปียกก็มี hand shower ให้นะครับ หน้าต่างช่องแสงนะครับ บานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับช่วยเพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ระบายกลิ่นระบายอากาศนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ floor drain นะครับ ประมาณนี้นะครับฉาบปูนนะครับ เก็บมุมด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ เพิ่มความสวยงามเรียบร้อยนะครับของ ฉาบปูนนะครับ ด้านบนก็ได้ก็ได้ฝ้า ยิปซัมฉาบเรียบกันชื้นนะครับโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วสองโคมนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมตรงข้ามประตูของห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นรายละเอียดของห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องน้ำห้องที่สองนะครับก็ในส่วนของการออกแบบโครงสร้างครับเหมือนกันนะครับ ขนาดห้องก็เท่ากันสองคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ สวิตช์ก็อยู่ด้านนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวิตช์อยู่ด้านนอกนะครับ ประตูเข้าห้องน้ำห้องที่สองนะครับ นี่ครับเหมือนกันหมดทุกอย่างครับเพียงแต่ว่า จะสลับที่กันนะครับจะย้ายสุขภัณฑ์มาอยู่ด้านตรงข้ามนะครับด้านซ้ายมือนะครับ สะดวกต่อการก่อสร้างนะครับเวลาเดินท่อต่างๆนะครับ พื้นก็เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นรายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับทั้งการออกแบบนะครับ โครงสร้างนะครับแล้วก็ดีเทล วัสดุอุปกรณ์ในการตกแต่งผนังพื้นนะครับเป็นกระเบื้องลายเดียวกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องครัวนะเป็นฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ อยู่หลังบ้านเลยนะครับขนาดก็อยู่ที่ สามคูณเก้าเมตรนะครับ ก็มีประตูกั้นนะครับ ประตูก็ลายเดียวกันนะครับสไตล์เดียวกันกับห้องนอนเลยนะครับ ขนาดสามคูณเก้าเมตรนะครับประมาณนี้เป็นห้องครัวขนาดยาวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นที่รับประทานอาหารนะครับสามารถนำโต๊ะรับประทานอาหารมาวางตรงนี้ได้นะครับพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ยาวเก้านะครับ กว้างสามนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟมากมายเลยนะครับ ซาลาเปาตรงกลางดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับที่ผมพาเดินชมตอนอยู่ด้านนอกนะครับ ประตูออกไปยังหลังบ้านนะครับ มีสวิตช์เปิดไฟในส่วนของเฉลียงหลังบ้านนะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ออกไปยังหลังบ้านนะครับ ประตูด้านนอกจะเป็นประตูไม้สังเคราะห์นะครับ กันน้ำกันแดดได้นะครับ ทนต่อการผุกร่อนนะครับ เรามาชมเคาน์เตอร์กันนะครับ เคาน์เตอร์ตรงนะครับขนาดก็กว้างเท่ากับกระเบื้องเลยนะครับหน้าเคาน์เตอร์ก็หกสิบสูงแปดสิบนะครับ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับตามขอบก็ตกแต่งให้ดูสวยงามด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ เตาแก๊สนะครับ top เคาน์เตอร์ก็ประกอบด้วยเตาแก๊สซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับที่พักจานหนึ่งที่นะครับ ที่พักจานหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสงหน้าต่างของห้องครัวนะครับ ติดตั้งมูลี่โดย เอส อาร์ ผ้าม่านครับมีสองช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับติดตั้งมูลี่ในส่วนของห้องครัวนะครับ หน้าเคาน์เตอร์นะครับก็ประกอบด้วยบานซิงค์คู่บานซิงค์เดี่ยว ถังแก๊สนะครับแล้วก็บานซิงค์คู่นะครับเอาไว้เก็บข้าวของนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชมด้านในกันหน่อยนะครับ ก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับนี่ครับกระเบื้องเช่นเดียวกันกับในส่วนของพื้นของห้องครัวเลยนะครับ งานเรียบร้อยสวยงามนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ฮูดดูดควันนะครับ ตู้แขวนผนังนะครับโอเควันนี้ก็มารีวิวนะครับบ้านสวยๆของครูสมใจนะครับก็ต้องขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เลือกใช้บริการ เอส อาร์ ผ้าม่านและก็อนุญาตให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่มองหาไอเดียแบบบ้านหรือว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ